ชะอม สรรพคุณและโทษของชะอม ลักษณะของชะอม ต้นชะอมเป็นไม้พุ่มขนาดย่อม มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ลำต้นและกิ่งก้านจะมีหนามแหลม ส่วนลักษณะของใบชะอมเป็นใบประกอบสีเขียวขนาดเล็ก มีก้านใบย่อยแตกออกจากแกนกลางใบ มีลักษณะคล้ายกับใบส้มป่อยหรือใบกระถิน ใบอ่อนจะมีกลิ่นฉุน ใบย่อยมีขนาดเล็กออกตรงข้ามกัน คล้ายรูปรี ประมาณ 13-28 คู่ ปลายใบแหลมขอบใบเรียบ ใบย่อยจะหุบในเวลาเย็นและแผ่ออกเพื่อรับแสงแดดในช่วงกลางวัน ส่วนดอกชะอมมีขนาดเล็กออกตามซอกใบ มีสีขาวถึงขาวนวล สรรพคุณของชะอม 1. ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเนื่องจากมีวิตามินเอสูง 2. ยอดชะอมช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ 3. ผักรสมันอย่างชะอมมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ 4. ช่วยในการขับถ่ายป้องกันโรคท้องผูก 5. รากชะอมนำมาฝนกิน ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้องและช่วยขับลมในลำไส้ 6. มีส่วนช่วยบำรุงเส้นเอ็น 7. ช่วยแก้อาการลิ้นอักเสบเป็นผื่นแดง ประโยชน์ของชะอม ประโยชน์ของชะอมช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสีย แตกปลาย ด้วยสูตรน้ำชะอมหมักผม เพียงแค่นำใบชะอมประมาณ 1 กำมือมาต้มกับน้ำเปล่า 3 ถ้วย จนได้น้ำชะอมเข้มข้นกรองเอาแต่น้ำ เมื่อสระผมเสร็จให้นำผ้าขนหนูมาชุบน้ำชะอมที่เตรียมไว้ บิดพอหมาดนำมาเช็ดผมให้ทั่ว แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วล้างออก จะช่วยทำให้ผมแห้งๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ ชะอม ประโยชน์นำมาทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลาย เมนูชะอมเช่น ไข่ชะอม ทอดไข่ชะอม ชะอมชุบไข่ แกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มชะอมไข่ นำมาลวกหรือนึ่งใช้เป็นผักจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกกะปิ รับประทานร่วมกับส้มตำมะม่วง ตำส้มโอ หรือจะนำไปปรุงเป็นแกงรวมกับปลา เนื้อ ไก่ กบ เขียด หรือต้มเป็นอ่อมทำแกงลาว แกงแค เป็นต้น คุณค่าทางโภชนาการของยอดชะอม 100 กรัม 1. พลังงาน 57 กิโลแคลอรี่ 2. เส้นใยอาหาร 5.7 กรัม 3. ธาตุแคลเซียม 58 มิลลิกรัม 4. ธาตุฟอสฟอรัส 80 มิลลิกรัม 5. ธาตุเหล็ก 4.1 มิลลิกรัม 6. วิตามินเอ 1066 IU 7. วิตามินบี 1 0.05 มิลลิกรัม 8 วิตามิน B2 0.25 มิลลิกรัม 9 วิตามิน B3 1.5 มิลลิกรัม 10 วิตามิน C 58 มิลลิกรัม โทษของชะอม 1. สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งมีบุตรอ่อนไม่ควรรับประทานผักชะอม เพราะจะทำให้น้ำนมแม่แห้งได้ 2. ผักชะอมสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนจะแพ้กลิ่นของผักชนิดนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นควรอยู่ห่างๆนะคะ 3. การรับประทานผักชะอมในหน้าฝนอาจจะมีรสเปรี้ยวกลิ่นฉุน บางครั้งอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้ ซึ่งปกติเราจะนิยมรับประทานผักชะอมในหน้าร้อนกันนะคะ 4. กรดยูริกเป็นตัวการที่ทำให้เกิดข้ออักเสบในผู้ป่วยโรคเกาต์ซึ่งเกิดมาจากสารพิวรีน โดยผักชะอมนั้นก็มีสารพิวรีนในระดับปานกลางถึงระดับสูง ผู้ป่วยโรคเกาต์สามารถรับประทานได้ แต่ควรรับประทานในปริมาณที่จำกัด หากเป็นมากก็ไม่ควรรับประทาน เพราะจะทำให้ปวดกระดูกได้ 5. อาจพบเชื้อโรค อย่างซาโมเนลลาซึ่งเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ทั่วไปในสภาพแวดล้อมเช่น ดิน น้ำ อากาศ หรือเรานำผักชะอมที่ปนเปื้อนสารชนิดนี้มาประกอบอาหารโดยไม่ล้างทำความสะอาดหลาย ๆ ครั้ง หรือไม่นำมาปรุงให้สุกก่อนรับประทานอาจมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อชนิดนี้ โดยผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อชนิดนี้ อาจจะมีอาการปวดท้อง ท้องเสีย ถ่ายเหลวเป็นน้ำสีเขียว หรือถ่ายเป็นมูก มีเลือดปน มีไข้นะคะ ค่ะขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วค่ะ หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel และ Facebook นุชรีบุญภัยกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ